เอลิเฮาส์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หลวงพระบางนะคะ และวันนี้เราจะมาพูดถึงร้านเด็ดในหลวงพระบางกันค่ะ และร้านแรกที่เราจะแนะนำนะคะ ชื่อร้านว่า Manda De Laos Manda De Laos เนี่ยก็คือจะอยู่ในตัวหลวงพระบางเลย หาง่ายมากๆ แต่อาจจะต้องหาที่จอดรถนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าที่จอดรถจะต้องจอดข้างๆถนน บรรยากาศภายในร้านคือสวยมาก มีบ่อบัวด้วยนะคะ สำหรับใครที่มาในวันที่เป็นวันธรรมดาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องจองนะ แต่ใครที่มาช่วงเทศกาลแล้วอยากนั่งริมสระบัวนะ ก็แนะนำว่าต้องจองก่อนค่ะ เพราะร้านเนี้ยค่อนข้างแน่น และชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ เป็นร้านที่ค่อนข้างดังในหมู่ของต่างชาตินะคะ Manda De Laos เนี่ยนอกจากจะมีร้านอาหารแล้ว เขายังมีโรงแรมในเครือของเขาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจมาหลวงพระบางอยากหาที่พัก ก็ลองเช็คกับทาง Manda De Laos ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Manda De Laos นะคะ เป็นร้านอาหารในหลวงพระบาง ร้านสวยมากทุกคน แล้วก็มีเมนูแบบ basic basic ที่คนไทยก็กินได้นะ แล้วก็การต้อนรับของพนักงานอะไรเงี้ยก็โอเค ร้านสวยมากๆ เดี๋ยวเอิงจะพาไปเดินดูบรรยากาศ แต่ตอนนี้คือฝนมันจะตกแล้ว นี่ ฟ้ามืดมากทุกคน แล้วก็ฟ้าร้อง ไป เดี๋ยวเอิงพาไปเดินดูบรรยากาศกันนะคะ
ได้เวลาสั่งอาหารแล้วทุกคน มาสั่งอาหารกันค่ะ ก็เมนูที่นี่นะคะจะเป็นภาษาลาวคู่กับภาษาอังกฤษ ก็คือถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือสงสัยว่ามันคือเมนูอะไรนะ ก็สอบถามพนักงานได้เลยนะ เพราะว่าเอิงก็สอบถามพนักงานตลอดทางเลยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่ทางร้านจัดมาให้เราโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เหมือนจะเป็นใบพลูที่มีแบบน้ำซอสหวานๆ มีครีม แล้วก็ให้เราใส่ถั่วลิสงลงไป แล้วก็กินพร้อมกันในคำเดียว รสชาติมันดีมากๆเลยทุกคน และนี่ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งนะคะ มีตำหลวงพระบางพร้อมหมูย่าง มีลาบลาว แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าสปริงโรลอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าภาษาลาวอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตำหลวงพระบางที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้หนึ่งครกอะก็คือเอิงกินคนเดียวหมดเลยนะ แล้วฝรั่งโต๊ะข้างๆอะเขาก็คงจะมองว่ามันน่ากินมากเลยอะคงดูอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแอบกระซิบถามพนักงานว่า เออ เมนูนั้นคืออะไรหรอแบบอยากจะออเดอร์บ้างอะไรเงี้ย คือเราก็เลยได้ยินแล้วเราก็เลยหันไปบอกเขาว่าอ๋ออันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ทั้งสามเมนูที่เราสั่งเมื่อกี้นะ ก็คืออร่อยมากๆเลยทุกคน ถ้าใครได้มาหลวงพระบางอย่าลืมลองแวะมาดูที่ Manda De Laos นะ แล้วคุณจะประทับใจไม่ลืมเลยค่ะ ร้านต่อมานะคะจะชื่อว่าร้าน T ห้าสิบหก Bar and Cafe ซึ่งร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่เช้ามืดเลย หกโมง เจ็ดโมงเช้าเนี่ยแบบให้บริการ breakfast แล้วก็มีคาเฟ่ มีเป็นบาร์ในตอนกลางคืนด้วย ครบครันมากๆ และที่สำคัญนะคะ วิวดีมากๆ ติดริมแม่น้ำโขงนะคะทุกคน พนักงานบริการดีทุกคนเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆในการแบบเข้าร้านอาหารของประเทศลาวอ่ะ ก็คือเรารู้สึกว่าพนักงานอ่ะเขาจะค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของรสชาติอาหาร แล้วก็ความรู้สึกของผู้ที่มาใช้บริการอ่ะ เขาจะต้องคอยถามเราว่า เอออาหารแซ่บไหม อาหารแซ่บอยู่บออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นความน่ารักของเขามากๆเลยนะ ที่จะแบบเออเป็นความใส่ใจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าร้านเนี้ยบรรยากาศดีมากติดริมแม่น้ำโขง ใครที่จะมาแบบดินเนอร์แล้วชมวิวพระอาทิตย์ตกเนี่ยเอิงแนะนำว่ามันเลิศมากจริงๆค่ะ อาหารที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยทุกคนโดยเฉพาะแหนมอันนี้นะ แล้วก็อันนี้คือสเต็กไก่นะคะ ที่เขาจะมาเสิร์ฟพร้อมขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้ พร้อมกับเนยนะคะ แล้วก็จะมีชุดแจ่วบองอันนี้นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสลัดหลวงพระบางแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมา บรรยากาศดีมากๆ ชมวิวพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำโขง ยังไงก็ลองมากันนะคะ T ห้าสิบหก ค่ะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
เดี๋ยวเรามาดูที่พักคืนนี้ของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ เราพักกันที่ออกพบตกนะคะ ออกพบตกเนี่ยนอกจากจะเป็นโรงแรมแล้ว ยังเป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นจุดจำหน่ายสินค้าของไทยลื้อด้วยค่ะ
I wanna run to you every night.
Let me hold your hand. I wanna stay with you.
Welcome drink ของเขานะคะ ก็จะเป็นน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆแบบนี้เลย พร้อมกับวิวริมแม่น้ำโขงนะทุกคน ใครพักที่นี่นะคุ้มมากๆ เพราะสามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกตรงนี้ได้เลยนะคะ
I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกัน ทางเดินระหว่างเข้าห้องพักนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นเลย เขาปลูกให้ทางสองข้างเนี่ยเขียวเลยนะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะ มีมุมหน้าห้องแบบนี้ ให้เรามานั่งชิลเอาท์ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นด้วยนะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you.
การตกแต่งของที่นี่นะคะ เขาก็จะใช้ฝีมือการทอผ้าของชาวไทยลื้อ มาทำปลอกหมอน ผ้าปู หรือว่าผ้าม่านนั่นเองนะคะ แล้วที่น่ารักมากๆเลยคือของที่เขาวางเตรียมไว้ให้เราก็จะมีกล้วยหนึ่งหวีนะคะ ทุกคนไม่คิดตังค์นะ กินได้อิ่มสบายเลย แล้วบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็สงบมากๆ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะทริปหลวงพระบางอันนี้จะอยู่ใน part ของ road trip เก้าวันแปดคืนเหมือนกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู part อื่นๆ ย้อนกลับไปดูใน playlist ได้นะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ